ปกติราคาหน้าร้านขายอยู่ที่ 298,000 บาท พิเศษสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ราคาพิเศษลดไปเลย เหลือเพียง 259,000 บาท สวัสดีค่ะกลับพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 ค่ะรีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่เต็นท์ 84 Carcenter นะคะคุณลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะคะหยกจะมารีวิวรถกระบะนะคะ คุณลูกค้าที่ราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลย Isuzu D-Max Hi-Lander นะคะ 2.5 นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี 2007 นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้าของเขากันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของสีตัวเรือนนะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ดูสวยดูหรูหรานะคะ แล้วก็ในส่วนของสี ข้างหน้าตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าสีเต็มสีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟนะคะ เป็นแบบนี้เลยลูกค้ารูปทรงแบบนี้แล้วก็เป็น LED projector ด้วยคุณลูกค้า แต่โคมไฟนะคะจะสีเหลืองนิดนึงนะคะ เป็นตามกาลเวลานะคะ แต่ระบบไฟทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นรถพร้อมใช้งานเลยลูกค้า ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของ กันกระจังหน้านะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยลูกค้าเขียน Isuzu แบบนี้เลย แล้วก็สภาพก็คือแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลย แต่ตรงฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีเนี่ยรอยขูดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าเก่าเขาตกแต่งมานะคะ คุณลูกค้าแม็กก็คือเข้ากับตัวรถมากๆ ดูเท่ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ขอบยางนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ 16 นะคะ แล้วก็ปียางก็จะอยู่ที่ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าแต่ดอกยางอะไรของเขายังใช้ได้อีกแบบว่า 2 ปีเลยนะลูกค้าดอกยางยังแบบว่าไม่เสื่อมเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าคันนี้มีไฟเลี้ยวติดให้ด้วยนะคะ แต่ไฟเลี้ยวนะคะอาจจะมีตำหนินะคะ ก็คือไฟตรงนี้มันแตกไปนะคะ คุณลูกค้าแต่ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ คุณลูกค้าโอเค มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างก็จะมีกันศาสตร์แบบนี้มาให้เลย คุณลูกค้าเขียนว่า D-Max สวยงามมากไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยลูกค้า แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างมาพร้อมกับบันไดแบบนี้เลยลูกค้ายิ่งใหญ่อลังการนะคะ แล้วก็บันไดคือแทบไม่มีตำหนิเลย ไม่มีผุไม่มีพังเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ เปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยลูกค้านี่โครงสร้างด้านในก็คือเม็ดอาร์ก็คือยังเรียงตัวกันสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคานเคิร์นอะไรนะคะ ก็คือไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะ โอเค ขออนุญาตเก็บสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะโอเค แล้วก็มาในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทานะคะ คุณลูกค้า ตอนนี้นะคะ สภาพก็คือไม่มีรอยขาดนะลูกค้าแต่จะมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะโอเค แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะคะ คุณลูกค้าแคปเขาจะเปิดไม่ได้นะคะ แต่ด้านในนะคะ คุณลูกค้าสามารถดึงตรงนี้เป็นเบาะนะคะ ดึงได้แล้วก็เลื่อนได้นะคะ ก็ขึ้นไปนั่งได้อีกนะคะ ด้านหลังก็คือนั่งได้นะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันดีกว่า คุณลูกค้าว่าสภาพจะเป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากคุณลูกค้าไม่ถึง 300,000 บาทแต่ได้รถกระบะไปเลย นี่แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้เลย ระบบไฟก็ยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ คุณลูกค้าโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เปิดเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าด้านในกระบะกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าไม่มีตำหนิใดๆ อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะลูกค้าอย่าไปสนใจ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตรอยอะไรต่างๆนะคะนี่อาจจะมีรอยขาดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คันนี้นะคะ คุณลูกค้าหลังเดิมหน้าเดิมนะคะ นี่แล้วก็ คันนี้คือย้ำกันอีกทีเลยคุณลูกค้าว่าเป็นรถบ้านนะคะ แล้วก็ราคาไม่ถึง 300,000 เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะว่าเม็ดอาร์คโครงสร้างของเขานะคะ ด้านในจะเป็นยังไง เปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยคุณลูกค้าดูเม็ดอาร์ก็คือเรียงตัวกันสวยแบบนี้นะคะแล้วก็คานเคิร์นเป็นปกติ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นเลย ไม่มีตัดต่อตัวถังด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ สภาพก็คืออาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าแต่ปุ่มตรงนี้ก็คือยังสมบูรณ์แบบยังกดได้ทุกปุ่มไม่มีปุ่มไหนพังไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในของเขากันบ้างดีกว่าค่ะเข้ามาด้านในแล้วนะคะ คุณลูกค้าสตาร์ทรถเรียบร้อยคันนี้เป็นแบบบิดกุญแจธรรมดานะคะ แล้วก็สีภายในนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจด้านบนนะคะ คุณลูกค้าสภาพภายในนะคะ อาจจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะคะ รอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ด้านบนเพดานอาจจะมีรอยเปื้อนไปบ้างนะคะ เป็นตามอายุการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดาแบบนี้นะคะ สภาพพวงมาลัยก็คือแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ คุณลูกค้าแล้วก็ระบบการหมุนการบังคับอะไรของเขานะคะ ยังเป็นปกติไม่มีฝืดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ แล้วก็ระบบ ทุกอย่างยังเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกนะคะ ปุ่มที่มันเป็นออโต้นะคะคุณลูกค้าดูระบบเขานะคะ ก็ยังเป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะคุณลูกค้ามาแบบว่าเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลอาจจะมีรอยเปื้อนรอยเก่าบ้าง เล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เย็นเจี๊ยบเลย คุณลูกค้าไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่มนะคะ ระบบแอร์ยังเป็นปกตินะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถพุทออกมาได้ด้วยคุณลูกค้านี่ก็จะใส่ของใส่เศษเหรียญอะไรต่างๆ ได้ในนี้เลยคุณลูกค้า โอเค มาดูในส่วนของมีเดียกันบ้างนะคะ คุณลูกค้ามีเดียก็จะเป็นในส่วนของลูกค้าเก่าเขาตกแต่งมานะคะ แล้วก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ แล้วก็เสียบแผ่นซีดีได้นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราลองมา test เสียงกันเลยดีกว่านะคะ
หยุดพักเลยนะคะ
นี่
อย่าล้อเล่นกับเรื่องพวกนี้
คุณลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติปุ่มตรงนี้ก็คือไม่มีปุ่มไหนพังไปเลยนะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับไลท์นะคะ ทุกปุ่มก็คือยังหมุนได้ยังอะไรได้เป็นปกตินะคะ คุณลูกค้าไม่มีติดขัดเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่จุดบุหรี่ให้นะคะ2อันเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่ให้ด้วยด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ยังสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2แก้วเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ เกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ระบบธรรมดานะคะ คุณลูกค้าเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สภาพเกียร์นะคะก็คือตำหนิเนี่ยอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าแต่ทางเรามีรับประกันระบบเกียร์ให้ด้วยนะคะ โอเคเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีเบรกมือนะคะ ที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ที่พักแขนนะคะ ก็จะสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้นะคะ ใส่ของด้านในได้เล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าโอเค แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ คุณลูกค้าเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพไม่มีรอยขาดนะคะ คุณลูกค้าแต่จะมีรอยเปื้อนตามจุดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ฟองน้ำคันนี้ยังไม่ยุบตัวนะคะ โอเค แล้วก็ด้านบนนะคะ มีที่บังแดดให้นะคะ แล้วก็ระบบไฟนะคะ คุณลูกค้าดูสว่างจ้าติดทุกดวงนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามารถเปิดออกมาได้ใส่แว่นตาได้ด้วย1อันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเขาถ้าไม่มีแคปอะไรเงี้ยแล้วมันจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่คุณลูกค้าเวลาขึ้นด้านหลังนะคะ ก็แค่นี้เลย แค่แบบว่าต้องพับเบาะนิดนึงนะคะ แต่เราก็จะได้นั่งข้างหลังแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะจะแคบไปบ้างนะคะ เข่าติดไปบ้างแต่ก็คือนั่งได้3คนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สภาพไม่มีรอยขาดนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็บนเพดานอะไรต่างๆนะคะ จะมีรอยเปื้อนบ้างๆเล็กน้อยนะคะ แต่ดูคุณลูกค้าระบบไฟคันนี้คือแบบสว่างแสบตามาก ทุกตรงเลยคุณลูกค้าด้านหน้าก็คือสว่างจ้าแล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ประหยัดราคาประหยัดนะคะ คุณลูกค้าไม่ถึง 300,000 บาทได้รถกระบะเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Isuzu เลยนะคะกรอบสีทองสวยงามแบบนี้เครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึมเลยคุณลูกค้าแล้วก็ฝากระโปรงของเดิมของแท้แน่นอนนะคะบอกเลยว่าคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนคุณลูกค้าดูเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะคะชัดกลมทุกเม็ดแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆอาจจะมีขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ของเรานะคะมีรับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะคะคุณลูกค้าก็จะอยู่ที่4สูบนะคะเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ ปกติราคาหน้าร้านขายอยู่ที่ 298,000 บาท พิเศษสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ราคาพิเศษลดไปเลยเหลือเพียง 259,000 บาท แล้วก็สำหรับการรับประกันนะคะคันนี้ก็จะมีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะภายใน1ปีนะคะอะไรอื่นๆอีก1เดือนนะคะและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด24ชั่วโมงอีก1ปีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรมาที่เบอร์ 084 88 8844 นะคะหรือ Line นะคะ @84carcenter นะคะแล้วก็ Facebook นะคะ84 Carcenter นะคะแล้วก็ YouTube นะคะ84 Carcenter Channel นะคะสามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หยกด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถดีๆแบบนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะก็รับเพิ่มไปเลยค่ะนี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะให้รถสภาพเหมือนใหม่รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
You know we always hit the bullseye.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.